โอ้ย สบายดีจริงๆเลยอ๋อ ปืนนวดไฟฟ้าของแบรนด์ Philips แท้นะครับแบรนด์ Philips แท้นะตัวนี้นะโอ้มั่นใจครับชื่อแบรนด์เขานี่นะครับนี่ดูอุปกรณ์เขาครบครันเลยทีเดียวนะครับนี่มีหัวเปลี่ยนมาให้หลากหลายครับมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแบบเลยครับหัวเปลี่ยนเขานะสามารถเลือกเปลี่ยนใช้ได้ตามจุดที่เราต้องการได้เลยนะครับของแบรนด์นี้ชื่อเขาการันตีแล้วครับแบรนด์ Philips นี่แต่ละจุดเขาก็จะใช้งานได้หลากหลายครับอย่างเนี้ยก็จะใช้ตามแขน หัวลงหัวไหล่อะไรอย่างนี้ครับผม <laughs> แล้วก็มีนี่มีสายชาร์จให้ด้วยครับเป็นสายชาร์จ ยู เอส บี to Type C นะครับผมโอ้แล้ว มีน้ำหนัก ใช้ได้เลยเนาะ ไม่ได้ก้องแก๊งครับสำหรับท่านใดที่เคยใช้ปืนนวดไฟฟ้า แล้วผิดหวังมากับพวกราคาถูกราคาร้อยสองร้อยนี่มาลองของแบรนด์นี้ครับแบรนด์ Philips ก็จะมีรูสำหรับเสียบชาร์จอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับนี่โลโก้ Philips เขานะครับ อืมนี่ โอ้ สามารถเลือกเปลี่ยนระดับความแรงได้หลายระดับตามต้องการครับกดค้างไว้เพื่อเปิด นี่นี่แค่ระดับหนึ่งนะเนี่ยนี่แค่ระดับหนึ่งนะ โอ้ย โอ้ย นี่ แบบนี้ ใครที่เป็นคนขี้เมื่อยครับนี่ไม่ต้องไปง้อใครแล้วครับ อืมโอ้นี่แค่ระดับหนึ่งนะตัวผมสั่นเลย โอ้ เออ อันนี้เป็นหัวที่มากับตัวเครื่องเขานะครับแล้วก็ กดค้างไว้ทีก็ปิดครับดึงเปลี่ยนได้เลยสมมติว่าเราจะใช้ตัวนี้เนาะใช้ตัวนี้ครับตัวนี้ตัวนี้ นี่ใส่เข้าไปครับผมแล้วเราก็จัดไปครับผม อืม อ่าสังเกตสังเกตโอ้โหสังเกตดูเห็นไหม แขนผมสั่นเลยนี่แค่ระดับหนึ่งนะ ดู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 โอ้ดูดิ โอ้ นี่ นี่ครับหัวลงหัวไหล่ใส่เข้าไปครับ แล้วก็ขนาดเขาไม่ใหญ่มากครับนี่กล่องแค่นี้พกพาติดรถไว้ครับไปใช้ที่ทำงงทำงานครับไม่เมื่อยโอ้โหขายเมื่อยได้ดีเลยนะอันนี้มันจะใช้งานได้ครอบคลุมหลากหลายแล้วแต่ชอบนะแล้วแต่ชอบแต่ผมชอบตัวนี้มากสุดครับสามารถใช้งานได้ หลากหลายเลยนะครับ อืม นี่แค่ระดับหนึ่งนะอาจจะลองเพิ่มหน่อยกดเพิ่มปุ๊บ แบบนี้ครับผมสังเกตที่ไฟเขาจะหมุนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ โอ้ โอ้สำหรับท่านใดที่เป็นสายแบบขี้เมื่อยหน่อยครับนี่ หรือพกพาแบบท่านใดที่ขับรถเดินทางไกลครับแนะนำเลยเอาติดรถไว้ไม่เมื่อยครับเนี่ย ทำเองได้ครับผม อืม นี่ <laughs> เออโอเคเลยอ่ะปืนนวดไฟฟ้าของ Philips ของครับสวัสดีครับไปนวดต่อกันเด้อ